สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋ หนุ่มตี๋จากแดนมังกรครับ สดมากน้องสดมาก ไปถอดด้ามเลย เจอสามสองศูนย์ครับ ไปแล้ว เออ โอ้ นี่ขูดหน้าดินครับ เค เจ็ด วี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรพี่น้อง เออ ขูดให้หน่อย เอ๊ะขูดหน้าดินครับขูดออกไปก่อน SANY SY สองหนึ่งห้า C Super ACE โอ้นี่ท็อปเลยครับนะ มีลายแยกให้พร้อมเลยอ่ะ เอ๊ไม่แน่ใจนะ สอเมฆเจริญทรัพย์อ่ะ สอเมฆเจริญทรัพย์ อ่ะขูดบางๆครับ เอ ซี อี ครับพี่น้อง เบียดเบียดยี่สิบสองตันนะ roller แปดตัวพี่น้อง carrier สอง ปั๊ม เค เจ็ด วี เครื่องยนต์มิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ สี่สูบเทอร์โบคอมเรลอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำห้าสิบแปดพลังม้าครับ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก มีลาย piping ให้ อย่างดีครับ เออ เปื้อนฝุ่นหน่อยงานนี้ ท้ายเหล็กหล่อนะครับ เฟรมเป็นตัว X ตรงล้อนำก็จะมีที่เสริมนะครับ อ๋อ ถือว่าสดมากครับนี่ อึ๊บ อืม กำลังใช้ได้ครับนะ A C E A ก็ Advanced C ก็ Control E ก็ Electronic ครับ โอ้หกล้อยางพันพี่น้องเลย จัดมากครับ อืม ในสถานที่สอบถามได้ครับ สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ปัจจุบันนี่มี สองร้อย ซี ด้วยครับนะ สองร้อย ซี และ สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี อ๋อ ถ้าเกิดอดบางครับนะลอกบางๆ ถ้า อุดโฉมใหม่สีจะจัดจ้านครับนะ ผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวเดินเครื่อง ปั๊มนี่เจแปนครับ เออ อ่ะ ดินแข็งเหมือนกันนะแถวนี้ อูดเข้าไป เอ๊น่าจะอยู่ดักร้อยชั่วโมงครับนะสดมากครับนะ สำหรับหนุ่มตี ลูกผสมนะครับลูกผสม อ่า คนขับนิ่มมากครับ หลอดไฟ แอล อี ดี สว่างจัดจ้าน โอ้ ไม่รู้จะ ขุดกันยังไง วิ่งกันมันเลยน้องอันนี้กำลังเปิดงานอยู่ครับนะ ดู เงียบมากครับ อ่า ใช้แต่สิบล้อสองเพลา สายแบกก็ฟ้าท้ายเปิดเลย หลังจากวิ่งอ้อยก็มาวิ่งดินต่อครับ ซานี่ก็ดูแลโดยซานี่ไทยยนต์หรือว่าจะ ดูการทำงานได้ที่ YouTube เพจชาติเจริญทรัพย์ครับ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ